สวัสดีค่ะ Welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะป๊าป๊าก็บอกมาว่าให้ทำ challenge หนึ่งนะคะ เลยก็แปลกใจมากค่ะว่าเป็น challenge อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันคือ challenge อะไรดีกว่า ไปกันเลย อย่างนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปต้อนรับคุณพ่อกันเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา
ทำ challenge อะไรคะ
ทำ challenge วิ่งไปกลับ3รอบภายใน 20 วิ
วิ่งเหรอคะ
ใช่ อ่ะดูนะ เอ๊ โอเคไหม
ใช่ค่ะ
จะจับเวลาแล้วนะ 20 วิ ถ้าทำชนหรือทำไม่ได้รีบกลับไปเริ่มใหม่ โอเค
โอเค
1 นี่เวลานะ จับไป
1 2 3 4 5 6 7
เอาเร็ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
12 วิ 13 วิสงสัยแพ้แล้ว ผ่านไหมแรกนี้ไม่ผ่านป้าให้โอกาสซ้อมก่อน โอเคไหม
ให้ครั้งที่สอง
โอเค เดี๋ยวซ้อมก่อนนะ เดี๋ยวให้ซ้อมก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกัน มาดูว่าน้องไอริสเขาซ้อมไปถึงไหนแล้ว โอ้โน ซ้อมนี่ไม่ฮูลาฮูปอ้าวพร้อมยัง
ยังไม่พอแล้วนะ
3อ้าว
สองนี่
challenge ให้โอกาสแค่3รอบพอ รอบ2จับเวลา 1 2 up 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 เอาได้เว้นอายะ7 8 9 10อุ้ย
ได้
11อุ้ยเวลาเหลือเลยนี่ 2อย่าชนนะ อย่าชนนะ 15 16 17 เย้ หยุดเวลา 10 ประมาณ 19.17 ทันเวลาชนะ
เหรอ
นี่เย้ เหนื่อยไหม เหนื่อยนะสนุกไหม ไม่เป็นไร ครั้งหน้าต่อไปเดี๋ยวจะมีแบบอื่นด้วย โอเคนะ
โอเค ทีนี้วันนี้ Iris Patcha กับ Daddy Patcha ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ย